ก็เจริญพรมายังโยมโชคดี ก็วันนี้วันที่ 24 เมษายน 2556 อาตมาภาพ ก็ได้แจ้งให้โยมแล้วว่าเดี๋ยวจะสวด มงคลสูตรให้ เป็น มงคล สูตรมหาสมยสุตตัง เพื่อจะให้ชีวิตราบรื่น นะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะรัตนตเยปมาเดนะดวารตเยนะกตังสัพพังวรตังกัมมตุเมปันเตวันทามิปันเตเจติยังสัพพังสัพพทาเนสุติติตังสารีรธาตุ มหาโพธิงพุทธรูปังสักระทังหังมันนามิทาตุโยหังมันมีสัพพโสยเจตังรัตนตยังหังมันมีสัพพตาพุทธปจามาเตชวันโตธัมมาปจามาปัญโยสังฆปจามาโภคโวพุทธังธัมมังสังฆังโยตามังในเตชีวิตังยวะนิพพานังสนังกัจฉามิ ปริสุทโธติมังพุทโธธัมโมสังโฆทาเรตุสเปตาสังตุเรสุขติวังกตังปนังพลังมหังสเปภาคีวันตุเต อรหังสัมมาสัมพุทโธภควาพระผู้มีพระเจ้าซึ่งเป็นที่พึ่งที่นับถือของเราพระองค์เป็นพระอรหันตตรัสรู้ชอบเองละกิเลสกับสันดานตลอดทั้งวาสนาเป็นผู้ไม่หลงเป็นความไม่หลงเป็นธรรมดาตรัสรู้เสียแจ้งประจักษ์โดยธรรมของพระองค์เองตรัสรู้ชอบไม่วิปริตสอนผู้อื่นให้ตรัสรู้ได้ด้วยเราทั้งหลายขอ นมัสการ พระพุทธเจ้าอรหังสัมมาสัมพุทโธพระองค์นั้น ธัมมังนัมสสามิ สวากขาโตตาธัมโม พระธรรมเป็นธรรมที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้แล้วแสดงหนทางอันดับกิเลสและกองทุกข์ให้ผู้ดับถึงความสิ้นทุกข์ได้โดยชอบเราทั้งหลายขอนมัสการธรรมะที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัส ไว้ดีแล้วธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนโตสาวสังโฆหมู่สงฆ์สาวกที่พระผู้มีพระภาคเจ้าปฏิบัติดีแล้ว ได้ปัญญาตรัสรู้ ตามเกรงมรรคที่ได้เกิดขึ้นแล้วในสันดานตนความละกิเลสได้จริงเป็นการปฏิบัติชอบแท้เราทั้งหลายขอนอบน้อมหมู่สงฆ์สาวกที่พระผู้มีพระเจ้า สอนให้ปฏิบัติดีแล้วสังฆังนามามิ นะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิดุติปิพุทธังสรณังคัจฉามิดุติปิธัมมังสรณังคัจฉามิดุติปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติปิธัมมังพุทธังสรณังคัจฉามิตติปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติ ปิสังฆังสรณังคัจฉามิ นัตถิเมสานังอัญญังพุทธเมสานังวรังอิเตนะสัจจวเชนะโสติเตนะตุสัมนานัตถิเมสานังอัญญังธัมโมเมสานังวรังอิเตนะสัจจวเชนะโสติเตนะตุสัมนานัตถิเมสานังอัญญังสังโฆเมสานังวรังอิเตนะสัจจวเชนะโสติเตนะตุสัมนา Handa mayaṃ mahāsamayasuttaṃ bhaṇāma se. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sakkesu viharati kapilavatthusmiṃ mahāvane mahatā bhikkhusaṅghena saddhiṃ pañcamattehi bhikkhusatehi sabbeheva arahantehi. Dasahi ca lokadhātūhi devatā yebhuyyena sannipatitā honti bhagavantaṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Atha kho catunnaṃ suddhāvāsakāyikānaṃ devānaṃ etadahosi: Ayaṃ kho bhagavā sakkesu viharati kapilavatthusmiṃ mahāvane mahatā bhikkhusaṅghena saddhiṃ pañcamattehi bhikkhusatehi sabbeheva arahantehi. Dasahi ca lokadhātūhi devatā yebhuyyena sannipatitā honti bhagavantaṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Yannūna mayampi yena bhagavā tenupasaṅkameyyāma, upasaṅkamitvā bhagavato santike paccekagāthā bhāseyyāma. Atha kho tā devatā seyyathāpi nāma balavā puriso sammiñjitaṃ vā bāhaṃ pasāreyya, pasāritaṃ vā bāhaṃ sammiñjeyya, evameva suddhāvāsesu devesu antarahitā bhagavato purato pāturahaṃsu. Atha kho tā devatā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ aṭṭhaṃsu. Ekamantaṃ ṭhitā kho ekā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Mahāsamayo pavanasmiṃ, devakāyā samāgatā, āgatamha imaṃ dhammasamayaṃ, dakkhitāyeva aparājitasaṅghanti. Atha kho aparā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Tatra bhikkhavo samādahaṃsu, cittaṃ attano ujukamakaṃsu, sārathīva nettāni gahetvā, indriyāni rakkhanti paṇḍitāti. Atha kho aparā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Chetvā khīlaṃ chetvā palighaṃ, indakhīlaṃ ūhaccamanejā, te caranti suddhā vimalā, cakkhumatā sudantā susunāgāti. Atha kho aparā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Ye keci buddhaṃ saraṇaṃ gatāse, na te gamissanti apāyabhūmiṃ, pahāya mānusaṃ dehaṃ, devakāyaṃ paripūressantīti. Atha kho bhagavā bhikkhū āmantesi: Yebhuyyena bhikkhave dasasu lokadhātūsu devatā sannipatitā tathāgataṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Yepi te bhikkhave ahesuṃ atītamaddhānaṃ arahanto sammāsambuddhā, tesampi bhagavantānaṃ etaparamāyeva devatā sannipatitā ahesuṃ, seyyathāpi mayhaṃ etarahi. Yepi te bhikkhave bhavissanti anāgatamaddhānaṃ arahanto sammāsambuddhā, tesampi bhagavantānaṃ etaparamāyeva devatā sannipatitā bhavissanti, seyyathāpi mayhaṃ etarahi. Ācikkhissāmi bhikkhave devakāyānaṃ nāmāni, kittayissāmi bhikkhave devakāyānaṃ nāmāni, desissāmi bhikkhave devakāyānaṃ nāmāni. Taṃ suṇātha sādhukaṃ manasikarotha bhāsissāmīti. Evaṃ bhanteti kho te bhikkhū bhagavato paccassosuṃ. Bhagavā etadavoca: Silokamanukassāmi, yattha bhummā tadassitā, ye sitā girigabbharaṃ, pahitattā samāhitā. Puthū sīhāva sallīnā, lomahaṃsābhisambhuno, odātamanasā suddhā, vippasannamanāvilā. Bhiyyo pañcasate ñatvā, vane kāpilavatthave, tato āmantayi satthā, sāvake sāsane rate.
Rate. Devakāyā abhikkantā, te vijānātha bhikkhavo. Te ca ātappamakaruṃ, sutvā buddhassa sāsanaṃ. Tesampāturahu ñāṇaṃ, amanussāna dassanaṃ. Appeke satamaddakkhuṃ, sahassaṃ atha sattariṃ. Sataṃ eke sahassānaṃ, amanussānamaddasuṃ. Appekenantamaddakkhuṃ, disā sabbā phuṭā ahuṃ. Tañca sabbaṃ abhiññāya, vavakkhitvāna cakkhumā. Tato āmantayi satthā, sāvake sāsane rate. Devakāyā abhikkantā, te vijānātha bhikkhavo. Ye vohaṃ kittayissāmi, girāhi anupubbaso. Sattasahassā va yakkhā, bhummā kāpilavatthavā. Iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Chasahassā hemavatā, yakkhā nānattavaṇṇino. Iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Sātāgirā tisahassā, yakkhā nānattavaṇṇino. Iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Iccete soḷasasahassā, yakkhā nānattavaṇṇino. Iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Vessāmittā pañcasatā, yakkhā nānattavaṇṇino. Iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Kumbhīro rājagahiko, vepullassa nivesanaṃ, bhiyyo naṃ satasahassaṃ, yakkhānaṃ payirupāsati. Kumbhīro rājagahiko, sopāga samitiṃ vanaṃ. Purimañca disaṃ rājā, dhataraṭṭho pasāsati, gandhabbānaṃ ādhipati, mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo, indanāmā mahabbalā. Iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Dakkhiṇañca disaṃ rājā, virūḷho tappasāsati, kumbhaṇḍānaṃ ādhipati, mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo, indanāmā mahabbalā. Iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Pacchimañca disaṃ rājā, virūpakkho pasāsati, nāgānaṃ ādhipati, mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo, indanāmā mahabbalā. Iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Uttarañca disaṃ rājā, kuvero tappasāsati, yakkhānaṃ ādhipati, mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo, indanāmā mahabbalā. Iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Purimaṃ disaṃ dhataraṭṭho, dakkhiṇena virūḷhako, pacchimena virūpakkho, kuvero uttaraṃ disaṃ. Cattāro te mahārājā, samantā caturo disā, daddallamānā aṭṭhaṃsu, vane kāpilavatthave. Tesaṃ māyāvino dāsā, āgū vañcanikā saṭhā, māyā kuṭeṇḍu veṭeṇḍu, viṭū ca viṭuṭo saha, candano kāmaseṭṭho ca, kinnughaṇḍu nighaṇḍu ca, panādo opamañño ca, devasūto ca mātali, cittaseno ca gandhabbo, naḷorājā janosabho, āgū pañcasikho ceva, timbarū suriyavacchasā. Ete caññe ca rājāno, gandhabbā saha rājubhi, modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Athāgū nābhasā nāgā, vesālā sahatacchakā, kambalassatarā āgū, pāyāgā saha ñātibhi, yāmunā dhataraṭṭhā ca, āgū nāgā yasassino, erāvaṇo mahānāgo, sopāga samitiṃ vanaṃ. Ye nāgarāje sahasā haranti, dibbā dijā pakkhi visuddhacakkhū, vehāyasā te vanamajjhapattā, citrā supaṇṇā iti tesa nāmaṃ. Abhayantadā nāgarājānamāsi, supaṇṇato khemamakāsi buddho, saṇhāhi vācāhi upavhayantā, nāgā supaṇṇā saraṇamakaṃsu buddhaṃ. Jitā vajirahatthena, samuddaṃ asurā sitā, bhātaro vāsavassete, iddhimanto yasassino. Kālakañjā mahābhismā, asurā dānaveghasā, Vepacitti sucitti ca pahārādo nimucci saha satañca baliputtānaṃ sabbe verocanāmakā sannayhitvā baliṃ senaṃ rāhubhaddamupāgamuṃ samayodāni bhaddante bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Āpo ca devā paṭhavī ca tejo vāyo tadāgamuṃ varuṇā vāruṇā devā somo ca yasasā saha mettākaruṇākāyikā āgū devā yasassino dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Veṇhū ca devā sahalī ca asamā ca duve yamā candassūpanisā devā candamāgū purakkhitā suriyassūpanisā devā suriyamāgū purakkhitā nakkhattāni purakkhitvā āgū mandavalāhakā vasūnaṃ vāsavo seṭṭho sakkopāga purindado dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Athāgū sahabhū devā jalamaggisikhāriva ariṭṭhakā ca rojā ca ummāpupphanibhāsino varuṇā sahadhammā ca accutā ca anejakā sūleyyarucirā āgū āgū vāsavanesino dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Samānā mahāsamānā mānusā mānusuttamā khiḍḍāpadūsikā āgū āgū manopadūsikā athāgū harayo devā ye ca lohitavāsino pāragā mahāpāragā āgū devā yasassino dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Sukkā karumhā aruṇā āgū veghanasā saha odātagayhā pāmokkhā āgū devā vicakkhaṇā sadāmattā hāragajā missakā ca yasassino thanayaṃ āgā pajjunno yo disā abhivassati dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Khemiyā tusitā yāmā kaṭṭhakā ca yasassino lambitakā lāmaseṭṭhā jotināmā ca āsavā nimmānaratino āgū athāgū paranimmitā dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Saṭṭhete devanikāyā sabbe nānattavaṇṇino nāmanvayena āgañchuṃ ye caññe sadisā saha pavutthajātimakkhīlaṃ oghatiṇṇamanāsavaṃ dakkhemoghataraṃ nāgaṃ candaṃva asitātitaṃ. Subrahmā paramatto ca puttā iddhimato saha sanaṅkumāro tisso ca sopāga samitiṃ vanaṃ. Sahassabrahmalokānaṃ mahābrahmābhitiṭṭhati upapanno jutimanto bhismākāyo yasassi so. Dasettha issarā āgū paccekavasavattino tesañca majjhato āgā hārito parivārito. Te ca sabbe abhikkante sinde deve sabrahmake mārasenā abhikkāmi passa kaṇhassa mandiyaṃ. Etha gaṇhatha bandhatha rāgena bandhamatthu vo samantā parivāretha mā vo muccittha koci naṃ. Iti tattha mahāseno kaṇhasenaṃ apesayi pāṇinā talamāhacca saraṃ katvāna bheravaṃ. Yathā pāvussako megho thanayanto savijjuko tadā so paccudāvatti saṅkuddho asayaṃvase. Tañca sabbaṃ abhiññāya vavakkhitvāna cakkhumā tato āmantayi satthā sāvake sāsane rate mārasenā abhikkantā te vijānātha bhikkhavo. Te ca ātappamakaruṃ sutvā buddhassa sāsanaṃ vītarāgehi pakkāmuṃ nesaṃ lomampi iñjayuṃ. Sabbe vijitasaṅgāmā bhayātītā yasassino modanti saha bhūtehi sāvakā te janesutāti.
รับพรโยมโชคดี ยะถาวาริวหาปูรา ปะริปูเรนติสาคะรัง เอวะเมวะ อิโต ทินนังเปตานังอุปะกัปปะติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปาจันโทปัณณะระโสยะถา มะณิโชติระโสยะถา สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสะตุมาเต ภะวัตวันตะราโยสุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจังวุฑฒาปะจายิโนจัตตารโอธัมมาวัฑฒันติอายุวัณโณ สุขัง พะลัง อาดาสิเมอากาสิเมยติมิตาสขะจะเมเปตานังทักขิณังทัชฌาปุพเพกตมนุสสรังนะรุณังวาโสโกวายาวัญญาปติรวนานาตังเปตานามัทธายะเอวังทิฏฐันติยาจโยอายัญจะโคทักขิณาดินาสังกัมมิสุปฏิทิตา ทีฆารตังหิตายาสาธานาโสอุปกัปปติโสยติธโมจะอายังนิดาสิโตเปตานะปูชาจกตาอุราระบลัญจะภิกขุนามานุปนินังตุมเหหิปุญญังปสุตังอนัปปกันติ สัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะพุทธรัตนังธัมมรัตนังสังฆรัตนังติณังรัตนังอนุภาเวนะจตุรสีติธรรมขันธานุภาเวนะปิตกยานุภาเวนะชินสวกานุภาเวนะ สัพเพเตโรคาสัพเพเตภยาสัพเพเตอันตรายาสัพเพเตปัตตวาสัพเพเตทุนิมิตาสัพเพเตอุปัตตวานิ วินาศสันตุอายุวัฏโกธนวัฏโก สิริวัฏโกพลวัฏโกวัณวัฏโก สุขวัตโกโหตุสัพพะทุกขโรคาพยาเวลาโสกาสตุจุปัตถวะอเนกันตรายปิวินาสันตุจเตชะสาสายสิทธิธนังลาภังโสติภคยังสุขังพรังสิริอายุจวันโนจะโภคังมุติจิยสวาสตวาสาจะอายุจะชีวสิทธิพันตุเตภวตุสัพพมังคลังขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสัทธาสุทธิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาสุทธิภวันตุเตภวตุสัพมังคลังขันตุสัพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาสุทธิภวันตุเตเอาให้อยู่ดีมีสุขมีโชคมีชัยโยมโชคดีสาธุ